สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์รีวิววันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถซูเปอร์คาร์เปิดประทุนที่ทรงพลังและหรูหราที่สุดรุ่นหนึ่งจากค่ายม้าลำพอง นั่นก็คือ 2026 Ferrari 812 GTS รถคันนี้คือการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ สมรรถนะระดับสุดขีดและความหรูหราแบบอิตาเลียนแท้ๆเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปรีวิวแบบละเอียดทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและราคา เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Ferrari 812 GTS ยังคงเอกลักษณ์ของรถเครื่องยนต์วางหน้า V12 เอาไว้อย่างชัดเจนฝากระโปรงหน้ายาว และเส้นสายตัวถังที่ดูดุดันช่วยบอกทันทีว่านี่ไม่ใช่รถธรรมดา ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความดุดันให้กับด้านหน้า ช่องดักอากาศรอบคันถูกออกแบบมาเพื่อหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยเพิ่มแรงกดและการระบายความร้อน หลังคาแข็งแบบพับเก็บได้คือจุดเด่นสำคัญทำให้คุณสามารถเปลี่ยนอารมณ์จากรถคูเป้สุดหรูเป็นรถเปิดประทุนสุดเร้าใจได้ภายในไม่กี่วินาที ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์บาง diffuser ขนาดใหญ่และท่อไอเสียสี่ออกที่บ่งบอกความแรงแบบเฟอร์รารีอย่างชัดเจน เข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Ferrari 812 GTS ให้ความรู้สึกหรูหราและเน้นผู้ขับเป็นศูนย์กลาง วัสดุที่ใช้เต็มไปด้วยหนังคุณภาพสูง อัลคันทาราและคาร์บอนไฟเบอร์ทุกจุดสัมผัสให้ความรู้สึกพรีเมียม เบาะนั่งทรงสปอร์ตอกกระชับแต่ยังนั่งสบาย เหมาะทั้งการขับทางไกลและการขับแบบสปอร์ต แผงคอนโซลออกแบบโค้งเข้าหาผู้ขับ มาตรวัดดิจิทัลแสดงข้อมูลต่างๆ ได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องหรือโหมดการขับขี่ระบบอินโฟเทนเมนต์ได้รับการพัฒนาให้ใช้งานง่ายขึ้น รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และยังมีจอสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า ที่สามารถดูความเร็วแรง G และข้อมูลสมรรถนะต่างๆ ได้เพิ่มความสนุกให้กับทุกการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Ferrari 812 GTS คือรถที่สร้างมาเพื่อความเร้าใจอย่างแท้จริง ขุมพลัง V12 แบบไม่มีระบบอัดอากาศให้พละกำลังมากกว่า 800 แรงม้าอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาไม่ถึง 3 วินาทีการตอบสนองของคันเร่งฉับไวและเสียงเครื่องยนต์คือเสน่ห์ที่หารถยุคใหม่มาเทียบได้ยาก ระบบช่วงล่างและระบบควบคุมการทรงตัวขั้นสูงช่วยให้รถเกาะถนนอย่างมั่นใจ แม้จะเป็นรถเครื่องหน้าแต่ก็ยังให้การควบคุมที่เฉียบคม โดยเฉพาะเมื่อขับด้วยความเร็วสูง และเมื่อเปิดหลังคาคุณจะได้ยินเสียง V12 แบบเต็มอารมณ์ทุกครั้งที่กดคันเร่ง ในเรื่องของราคา Ferrari 812 GTS รุ่นปี 2026 คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นประมาณ 430,000 ดอลลาร์สหรัฐและสามารถเพิ่มขึ้นได้อีกมากจากโปรแกรมตกแต่งพิเศษของ Ferrari ไม่ว่าจะเป็นสีตัวถังวัสดุภายในหรือรายละเอียดเฉพาะตัวซึ่งทำให้รถแต่ละคันมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร แม้ราคาจะสูงแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความพิเศษ สมรรถนะและความคลาสสิกของเครื่องยนต์ V12 ที่หาได้ยากขึ้นทุกปี นี่คือการรีวิวแบบละเอียดของ 2026 Ferrari 812 GTS จากช่อง Auto Car Review หากชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง แล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Auto Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถซูเปอร์คาร์เปิดประทุนที่ทรงพลังและหรูหราที่สุดรุ่นหนึ่งจากค่ายม้าลำพอง นั่นก็คือ 2026 Ferrari 812 GTS รถคันนี้คือการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ สมรรถนะระดับสุดขีดและความหรูหราแบบอิตาเลียนแท้ๆเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปรีวิวแบบละเอียดทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและราคา เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Ferrari 812 GTS ยังคงเอกลักษณ์ของรถเครื่องยนต์วางหน้า V12 เอาไว้อย่างชัดเจนฝากระโปรงหน้ายาว และเส้นสายตัวถังที่ดูดุดันช่วยบอกทันทีว่านี่ไม่ใช่รถธรรมดา ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความดุดันให้กับด้านหน้า ช่องดักอากาศรอบคันถูกออกแบบมาเพื่อหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยเพิ่มแรงกดและการระบายความร้อน หลังคาแข็งแบบพับเก็บได้คือจุดเด่นสำคัญทำให้คุณสามารถเปลี่ยนอารมณ์จากรถคูเป้สุดหรูเป็นรถเปิดประทุนสุดเร้าใจได้ภายในไม่กี่วินาที ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์บาง diffuser ขนาดใหญ่และท่อไอเสียสี่ออกที่บ่งบอกความแรงแบบเฟอร์รารีอย่างชัดเจน เข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Ferrari 812 GTS ให้ความรู้สึกหรูหราและเน้นผู้ขับเป็นศูนย์กลาง วัสดุที่ใช้เต็มไปด้วยหนังคุณภาพสูง อัลคันทาราและคาร์บอนไฟเบอร์ทุกจุดสัมผัสให้ความรู้สึกพรีเมียม เบาะนั่งทรงสปอร์ตโอบกระชับแต่ยังนั่งสบาย เหมาะทั้งการขับทางไกลและการขับแบบสปอร์ต แผงคอนโซลออกแบบโค้งเข้าหาผู้ขับ มาตรวัดดิจิทัลแสดงข้อมูลต่างๆ ได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องหรือโหมดการขับขี่ระบบอินโฟเทนเมนต์ได้รับการพัฒนาให้ใช้งานง่ายขึ้น รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และยังมีจอสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า ที่สามารถดูความเร็วแรง G และข้อมูลสมรรถนะต่างๆ ได้เพิ่มความสนุกให้กับทุกการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Ferrari 812 GTS คือรถที่สร้างมาเพื่อความเร้าใจอย่างแท้จริง ขุมพลัง V12 แบบไม่มีระบบอัดอากาศให้พละกำลังมากกว่า 800 แรงม้าอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาไม่ถึง 3 วินาทีการตอบสนองของคันเร่งฉับไวและเสียงเครื่องยนต์คือเสน่ห์ที่หารถยุคใหม่มาเทียบได้ยาก ระบบช่วงล่างและระบบควบคุมการทรงตัวขั้นสูงช่วยให้รถเกาะถนนอย่างมั่นใจ แม้จะเป็นรถเครื่องหน้าแต่ก็ยังให้การควบคุมที่เฉียบคม โดยเฉพาะเมื่อขับด้วยความเร็วสูง และเมื่อเปิดหลังคาคุณจะได้ยินเสียง V12 แบบเต็มอารมณ์ทุกครั้งที่กดคันเร่ง ในเรื่องของราคา Ferrari 812 GTS รุ่นปี 2026 คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นประมาณ 430,000 ดอลลาร์สหรัฐและสามารถเพิ่มขึ้นได้อีกมากจากโปรแกรมตกแต่งพิเศษของ Ferrari ไม่ว่าจะเป็นสีตัวถังวัสดุภายในหรือรายละเอียดเฉพาะตัวซึ่งทำให้รถแต่ละคันมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร แม้ราคาจะสูงแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความพิเศษ สมรรถนะและความคลาสสิกของเครื่องยนต์ V12 ที่หาได้ยากขึ้นทุกปี นี่คือการรีวิวแบบละเอียดของ 2026 Ferrari